สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆคนและทุกๆโรงเรียนเลยนะคะวันนี้เด็กๆก็บอกว่าเป็นวัน เป็นวัน อ๋ออะไรนะคะ เด็กๆบอกว่าเป็นวันวาเลนไทน์คุณครูบอกว่าวันนี้เป็นวันอังคารเพราะว่าวันแห่งความรักของคนไทยนั้นในวันภาษาไทยนั้นคืออะไรคะ อ๋อคนไทยนั้นมีความรักทุกวันเลย คุณครูฝากนิดนึงก่อนนะคะในในเมื่อเด็กๆบอกว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์แล้วคุณครูฝากเด็กๆป หนึ่ง ทุกๆคนและทุกๆโรงเรียนนะคะตื่นนอนตอนเช้า ตื่นมาปุ๊บเด็กๆจะเจอคุณหน้าเอ้ยขอโทษค่ะจะเจอหน้า คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะหรือผู้ปกครองให้เด็กๆพูดว่าหนูรัก ทุกวันเลยนะคะทั้งตอนเช้าตื่นมาปุ๊บเจอหน้ากันอย่างเช่น อะไรนะ สุภสินกับ สุรพัฒน์เจอหน้าคุณแม่ตื่นนอนปุ๊บบอกเลยผมรักคุณแม่ครับ ได้ไหมคะทุกคนเลยพูดทุกวันเลยผมรักคุณแม่ครับผมรักคุณพ่อครับ เราเป็นคนไทยเรามีความรักให้แก่กันทุกๆวันเลยในครอบครัวแล้วก็รวมทั้งเพื่อนที่ โรงเรียนด้วยนะคะ และอีกคำหนึ่ง ก่อนนอนและตื่นนอน หนูเป็นคน ขยัน หนูรักคุณพ่อรักคุณแม่ค่ะหนูขยันค่ะหนูขยันครับพูดได้ไหมลูก อ่าสัญญากับครูแล้วนะคะต่อไปนี้ต้องพูดทุกวันเลยก่อนสอบว่าหนูเป็นคน ขยันและมีความรักให้กับคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้วันอังคารเด็กๆเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยมา ถึงสองชั่วโมงชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่สองพบกับคุณครูนั้นเรามาเคลื่อนไหวกับเสียงเพลงก่อนก่อนที่จะซ่อนตาดำกันหมด เด็กๆบอกว่าหนูจะท่องบทอาขยานแมวเอ๋ยแมวเหมียวได้หนูก็ต้องพาให้ หนูเป็นหนูมารีพาเจ้าแมวเหมียวไปเที่ยวก่อนค่ะ
หนูมาลี แน่หนูมาลีมีลูกแมวเหมียว รูปร่างปราดเปรียวเดี๋ยวเดินเดี๋ยววิ่ง มันชอบกินปลา ร่าเริงจริงๆพอผูกกระดิ่งกรุงกริ่งชอบใจเจ้าเหมียวมาสิเร็วรี่ว่องไวไปดูอะไรทางนี้ด้วยกัน หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันปุยคล้ายสำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันปุยคล้ายสำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที
อ่ากลุ่มที่สองน่ารักมากเลยกลุ่มที่หนึ่งก็ไม่ยอมแพ้
หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว
นักเรียนปลายทางนะคะอย่ายอมแพ้นะคะคุณครูสมปอง
หนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันปุยคล้ายสำลี
และทุกๆโรงเรียน
หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที
เวฟไปจับลูกแมวที่ไหนมาลูก อ้าวเวฟบอกว่าเวฟไปตามหาลูกแมวมาเลยไม่ได้เป็นหนูมารีพาลูกแมวไปเที่ยวเพราะลูกแมวของเวฟนั้นหนีไปเที่ยวก่อนแล้วยังดีนะคะที่เวฟตามกลับมาทันเวลาเรียนพอดีเลย เอาละค่ะเมื่อเช้าเรียนเรื่องอะไรไปเอ่ย